ผมมีคำตอบให้ประชาชนไทยได้รู้ได้ฟังนะ ประเทศกัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่เหมือนเดิมที่คุณรู้จักมาก่อนที่ 10 ปีผ่านมา ประเทศกัมพูชาในยุคนี้มียุทโธปกรณ์ทันสมัย มีโดรน มีร็อกเก็ต มีเฮลิคอปเตอร์ มีรถถังทันสมัยมาก เอามาจากจีน แล้วก็เรือรบก็มีด้วยนะ มีเรือรบก็มีด้วย อาวุธที่ปกป้องอากาศก็มีนะ อย่ามาเล่นกับกัมพูชา ถ้าคุณอยากเล่น คุณก็อยากตายเหมือนกัน
กราบสวัสดีครับ FC แฟนคลับ ช่องพี่หลวงมาไกลที่เคารพรักทุกท่าน แหม คลิปนี้นะครับ ขอ เห็นมันเป็นไวรัลอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ ครูเขมรออกมาเตือนสติคนไทยนะครับ ว่านู่นนี่นั่นนะ เห็นไหม เขมรไม่เหมือนเดิมนะครับ นะ ถ้าคิดจะมาต่อกรกับเขมรเนี่ย เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ประมาณนั้น กล่าวถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ฝ่ายเขมรได้มาจากประเทศจีน สมัยใหม่แล้วนะครับ มีจรวด มีร็อกเก็ต มีโดรน มีระบบต่อสู้อากาศยาน นู่นนี่นั่น คือคุยโวโอ้อวดอะนะครับ แหม 10 ปีครับนะ สงครามไทยเขมรเมื่อปี 2554 เขมรก็นะ ก็ตุยไปเยอะนะครับ ตุยไปเยอะจนต้องนั่งร้องห่มร้องไห้ขอเจรจาสงบศึกนะ ขอเข้ามาเก็บกู้ซากความเสียหายของเหล่าบรรดาทหารที่ตุยๆ ไปอะเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมันก็ซุ่มเงียบมา โผล่ออกมานะครับ มีเมื่อปีนี้แหละ ปี 2568 นี่แหละนะครับ ที่กระแสเรื่องทหารเขมรทหารไทยเนี่ยโด่งดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ก็เห็นว่าฝ่ายเขมรเนี่ย โอเค มีปืนใหญ่อัตราจร เอามาสู้กับเจ้าปืนใหญ่พระเอกซีซ่าของเรา มีเครื่องบินมิก 21 ได้มามือสองครับ สตาร์ทเครื่องติดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับนะ ได้รถถังมาใหม่ ได้จรวดพิสัยใกล้มานะครับนะ จากจีน ทั้งหมดทั้งมวลที่เขมรได้มาก็โอเค ยอมรับว่ากองทัพคุณพัฒนานะ 10 กว่าปีมานี้ ถึงคุณจะมีอาวุธเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเนี่ย ถามคำหนึ่งครับ รถถังน่ะมีเงินเติมน้ำมันหรือยัง นะ ติดหนี้ค่าน้ำมันประเทศไทยอยู่เท่าไหร่ ปตท. อะ ส่งน้ำมันไปอะ นะ เดี๋ยวก็โดนสามตัดนะครับนะ สามตัดขึ้นมาเนี่ย ตัดน้ำมันตัดไฟตัดเน็ตเนี่ย ถ้าตัดอินเทอร์เน็ตไปเนี่ยนะระบบสื่อสารพวกคุณเนี่ย ซึ่งจะต้องใช้ในกิจการกองทัพเนี่ย เดี้ยงแน่ครับนะ ไปไม่เป็นอ่ะพิการแดกนะครับกรณีของเทคโนโลยีการสื่อสารมาคุยโวโอ้อวดแบบเนี้ยหารู้ไหมว่าฝ่ายประเทศไทยเนี่ย กองทัพไทยเนี่ยเขาพัฒนาไปถึงขั้น ผลิตเองทำเองใช้เองไม่ว่าจะปืนใหญ่รถถังนะครับจรวดพิสัยใกล้นะยิงได้500กิโลประมาณนั้นนะครับDT1 ของไทยเนี่ย แหมเห็นครูเขมรคนนี้มาคุยแล้วเนี่ยจริงๆก็อยากจะลองดวลกับมันสักยกนะ จะได้ให้มันสำนึกไปอีกยาวๆไปนะครับ10 ปีที่แล้วบอบช้ำแล้วก็ไปซุ่มเงียบสะสมอาวุธว่ากันว่ามีเรือรบโอ้ยพระเจ้าพระคุณเอ้ยเรือรบของประเทศไทยน่ะ กองเรือฟริเกตของประเทศไทยเนี่ย คนไทยทำเองแล้วนะครับนะ ผลิตเองใช้เองระบบอาวุธนู่นนี่นั่นจรวดนำวิถีเรามีโรงงานพัฒนาโดรนเราก็มีโรงงานผลิตครับขายทั่วโลกครับ
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สิงหา Channel ในอีกไม่กี่ปีนี้ทั้ง3 เหล่าทัพของกองทัพไทยจะใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่จะสามารถทำภารกิจในการสอดแนมลาดตระเวนข่าวกรองค้นหาเป้าหมายหรือ้โจมตีข้าศึก
รถถังนี่มาดามรถถังไง มาดามรถถังก็ผลิตรถถังส่งขายครับ ยานยนต์หุ้มเกราะส่งขายไปทั่วโลก เขมรเพิ่งได้ของเล่นมา เมื่อหลังปี 2554 เนี่ย พอได้ของมานิดๆหน่อยๆเนี่ยโอ ยร้อนวิชานะครับ
นับเป็นรูปแบบการรบที่สำคัญในอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงจากจีนโดยสิ้นเชิง
ร้อนวิชาแม่ แล้วมันน่าตลกขบขันอีกตรงที่เอามาข่มประเทศไทย
และในประเทศไทยเรามีโดรนทั้งหมดกี่รุ่น
นะครูเขมรคนนี้ ถ้ามีครูเขมรโง่ๆแบบนี้นักเรียนก็ย่อมจะโง่ตามนะครับนะ
เช็คขุมกำลังโดรนทั้งหมดในกองทัพไทยเรามีอะไรบ้างพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตอันใกล้หรือไม่
ลืมตาดูโลกออกจากกะลาไปไกลหน่อยนะ แง้มกะลาออกมาแล้วก็กระโดดออกไปดูครับนานาชาติกองทัพไทยเนี่ยจัดลำดับเรตติ้งอยู่ในระดับ 25 ของโลก
หากว่า เรายังคงเก่ง
กองทัพเขมรเนี่ยไม่ติดฝุ่นเลย
จะทำเองตลอด
ไม่ติดฝุ่นเลยนะครับนะ
รุ่นต่อไปก็จะไม่ทำ
แหมคุยนักคุยหนาเอาเฉพาะเรื่องกองทัพอากาศเนี่ย
ชาวโลกก็เลยเรียกฉันว่า มาดามแพม
ประเทศไทยก็กินขาดครับนะประมาณ6-1นะครับเครื่องบินรบของประเทศไทยนี่หลากหลายครับนะ มีทั้งตระกูล F มีทั้งตระกูล กิฟเพน แล้วก็มีหลากหลายด้วยให้เลือกใช้ในขณะที่ของเขมรมีมิกครับได้มิกมาฝูงหนึ่ง ซ่อมเสร็จหรือยังครับนะ มีเงินเติมน้ำมันไหมครับ มีนักบินไหมครับถามหน่อยนะครับมีนักบินหรือเปล่าขนาดฮุนมาเน็ตเนี่ยนายกของเขมรเนี่ย
นั้นติดตั้งระบบเครือข่ายข่าวสารทางเทคโนโลยี
จะไปเรียนเวสปอยต์ยังต้องมาขอโควต้าจากประเทศไทย
ที่ความก้าวหน้าที่สุดแบบหนึ่งของโลกค่ะ
เนี่ยท่านนายกฮุนมาเน็ตครับ
ระบบดังกล่าวนั้นสามารถถ่ายโอนส่งต่อข้อมูลระหว่าง
ประชาชนของท่านเนี่ย ทำไมมาอวดดีอวดเก่งใส่ประเทศไทยอย่างนี้ล่ะครับนึกถึงบุญคุณบิ๊กจิ๋วด้วยนะ ที่มีได้โอกาสไปเรียนเวสปอยต์เนี่ยมาขอเขาไม่ใช่เหรอพ่อบุญธรรมอ่ะบิ๊กจิ๋วอ่ะนะ แต่ประชาชนเนี่ยโอ้ยพอเห็นรถถังใหม่พอเห็นจรวดพิสัยใกล้ที่ได้มาจากจีน ไออาวุธที่ได้มาจากจีนนะครับรถถังก็เป็นรถถัง มือสองครับตกเกรดมาแล้ว ตกเกรดมาแล้วนะครับประเทศไทยก็มีไอรถถังที่คุณมีของจีนน่ะแต่ประเทศไทยเอามาอัปเกรดนะครับอัปเกรดแล้วก็เพิ่มความเป็นสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปนะมีอาวุธปล่อยนำวิถีหลากหลายที่จะใช้เห็นไหมที่กองทัพไทย ซ้อมที่ลพบุรีนะครับ ศูนย์การทหารปืนใหญ่อะเอารถถังนู่นนี่นั่นมายิงอ่ะโหยนานาชาติก็ตบมือกันเกรียวกราว ของเขมรถามตรงๆ เคยซ้อมยิงกระสุนจริงหรือยังครับ เคยซ้อมหรือยังครับ ไอ้ภาพที่เห็นอยู่เต็มโซเชียลนะก็คือเอารถมาวิ่งไปวิ่งมาครับ ในขณะที่ฝ่ายไทยเนี่ยเขาซ้อมกระสุนจริงนะครับนะโดยเฉพาะกองทัพภาคที่2นี่แหละครับถ้าเกิดอะไรขึ้นชายแดนเขมรเนี่ยนี่แหละกองทัพภาคที่2นี่แหละจะเป็นหน่วยแรก ที่จะเข้าไปเจอกับพวกคุณเนี่ยพวกเขมรเนี่ย กองทัพภาคที่2เนี่ยซ้อมทุกมิติครับนะ ทั้งภาคกองพันภาคกองพลอากาศยานมีทั้งแบบประจำหมู่ประจำหน่วย มีทั้งแบบประจำกองทัพนะโดรนกามิกาเซ่ของประเทศไทยผลิตเองทำเองใช้เอง มีเทคโนโลยีดาวเทียมนะครับในการนำวิถีต่างๆดาวเทียมเรามีอย่างน้อย 3 ดวงครับที่ช่วยชี้เป้า ของเขมรยังไม่มีสักดวงเลย ระบบดาวเทียม ระบบชี้เป้านี่ห่างกันฟ้ากับเหว แต่ก็แบบสะเอะอยากมาคุยนะครับ เข้าใจอารมณ์เข้าใจอารมณ์เนาะอารมณ์แบบขี้คุยอะครับอยากคืออยากเอาชนะไทยว่างั้นเถอะ อยากจะข่มไทยแล้วครับ มันข่มผิดคนครับผมนะ ข่มผิดคนดีแต่ว่าประเทศไทยมีนโยบายสันติวิธีนะครับ อยากจะเจรจามากกว่าที่จะเปิดสงคราม เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยคำนึงถึงเรื่องการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า นะถ้าจะรบกันจริงๆนะเหมือนอย่างที่อาเรวัตพูดนะไม่กี่วันหรอกจบนะจบแน่ๆยิ่งสมัยนี้นะครับ คุณบอกว่าคุณพัฒนามา10 ปี ในขณะกองทัพไทยพัฒนามาเป็น100 ปีนะครับไอ้แค่ยิงปืนใหญ่เนี่ยของเราเนี่ยเข้าเป้าเหมือนแม่นยังกระจับวางครับ แต่ของพวกคุณนะครับจรวด BM ถึงรุ่นใหม่ของคุณจะยิงได้ไกลกว่ามีระบบนำวิถีมีระบบชี้เป้าเนี่ยแต่พวกคุณยังไม่มีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะคุณอย่าลืมนะครูเขมรก็ไปหาข้อมูลดีๆ หาข้อมูลอย่าไปดูว่าตัวเองมีอะไรครับถ้าคิดจะรบกับไทยต้องถามว่าไทยมีอะไรครับนะเอาของตัวเองเท่าที่มีอ่ะกะเลกะลาดแบบนั้นแล้วมาขู่ประเทศไทยเนี่ยขู่ผิดคนครับนะ ไม่บ้าน้ำลายแบบครูเขมรนะครับโซเชียลเขมรตอนนี้ก็เห่อของใหม่ เห่อของใหม่ครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยในโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอตอไม่ว่าจะเป็นในเรียวหรือจะใน YouTube ก็ตามแต่เนี่ย แต่ถามคำหนึ่งครับเคยใช้จริง ๆ หรือยังครับเคยทดสอบจริง ๆ หรือยังครับนะ ไอ้ที่พวกคุณไปมั่นอกมั่นใจนะครับ แล้วอาวุธจากประเทศจีนเนี่ยขนาดซ้อมรบนะ รถถัง T55 ล้อหลุดครับ ล้อหลุดเฉยเลยนะครับอับอายขายขี้หน้าไปทั่วโลก แล้วจรวดต่อสู้อากาศยานที่พวกคุณบอกว่าได้มาระบบป้องกันอากาศอากาศยานน่ะ ประเทศไทยมีมาตั้งนานแล้วครับนะมีมาตั้งนานแล้วครับ และที่สำคัญเครื่องบินรบของประเทศไทยเนี่ยอัปเกรดระบบต่อสู้จรวดนำวิถี missile พวกนี้อัปเกรดมาหมดแล้วครับนะจีนจะใช้จรวดอะไรยิงขึ้นมาเนี่ยเครื่องเราก็สามารถหลบหลีกเลี่ยงได้นะครับ โอ้บรรยายไม่จบนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะแต่บอกได้เลยว่าถ้าเขมรมั่นใจขนาดนั้นก็เปิดมาครับ เปิดมาถ้าอยากจะสู้กับไทยก็เอาเลยนะอย่าช้าอย่าบ้าน้ำลายครับนะทหารไทยพร้อมครับนะพร้อมทุกหมู่ทุกเหล่าพร้อมทุกกองทัพนะครับเห็นไหมกองทัพอากาศเอา F16 ไปบินโชว์แค่นั้นนะเขมรแตกตื่นกันนะครับเอาไปบินโชว์แค่3ลำกันนั่นแหละครับโอ้ยว่อนในโซเชียลเขมรแล้วครับตื่นตระหนกตกใจหาว่าเครื่อง F16 ล้ำน่านฟ้าซะงั้นอีกเห็นไหมโง่เขลาเบาปัญญาขนาดนั้นแต่ยังอยากจะมาต่อกรกับกองทัพไทยเนี่ย เขมรก็คือเขมรนะครับสันดานเขมรก็เป็นแบบนี้ ท่านทั้งหลายครับพี่น้อง FC มีความคิดความเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับนะ ส่วนแสนยานุภาพอาวุธอื่นๆยังไม่พูดถึงนะครับของไทยเรามีเยอะครับหลากหลายครับมีทั้งของจีนมีทั้งของอเมริกันมีทั้งของยุโรปนะและก็ผลิตเองใช้เองครับกระสุนปืนใหญ่ปัจจุบันมีใช้เหลือเฟือครับ มีเยอะมากถึงขนาดที่ให้ทหาร กองพันปืนใหญ่เนี่ยเอากระสุนจริงไปซ้อมยิงครับนะ เข้าเป้ากันแบบโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป้าครับเอาเป็นเป้าของจริงนะครับเอาใส่ฐานเขมรใส่มันเข็ดหลาบไปสักทีหนึ่งนะครับFC ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเป็นสีดำรับการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่างๆไปที่จะออกมาแล้วก็ท่านใดที่อยากสนับสนุนรายการนะครับ QR Code Donate ไทยพาณิชย์นะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยจะได้มีทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปทำคลิปนำเสนอต่อๆไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ปล่อยเขมรโม้ต่อไป พบกันในคลิป หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณที่รับชมรับฟัง
ผมมีคำตอบให้ประชาชนไทยได้รู้ได้ฟังนะ ประเทศกัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่เหมือนเดิมที่คุณรู้จักมาก่อนที่ 10 ปีผ่านมา ประเทศกัมพูชาในยุคนี้มียุทโธปกรณ์ทันสมัย มีโดรน มีร็อกเก็ต มีเฮลิคอปเตอร์ มีรถถังทันสมัยมาก เอามาจากจีน แล้วก็เรือรบก็มีด้วยนะ มีเรือรบก็มีด้วย อาวุธที่ปกป้องอากาศก็มีนะ อย่ามาเล่นกับกัมพูชา ถ้าคุณอยากเล่น คุณก็อยากตายเหมือนกัน